ข้าวสารแรง ซี พี ยู หวานต้อง I have ซี พี ยู สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukgaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผม ซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับ ลิงก์เข้าจะอยู่ที่ Description เนาะและที่สำคัญครับ ขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ฝากอีกฝากอีกตอนนี้เรามี Sponsor เพิ่มอีกหนึ่งเจ้า เรามีขนมกินระหว่าง stream แล้วซึ่งก็คือฮานามิกส์ครับกระป๋องละ ยี่สิบ บาทแต่คุณซื้อหลายกระป๋องก็จะราคาถูกลงตามที่คุณเห็นในรูปภาพเลยนะครับ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ description ครับผมยังไงอย่าลืมแวะไปสั่งกันนะ ถ้าคุณสั่งกันแล้วอย่าลืมแวะไปรีวิวร้านไม่ว่าจะทาง Shopee หรือ Lazada ด้วยนะครับเขาจะได้จ้างต่อถ้าเขาไม่จ้างต่อ ผมก็ไม่มีค่านมลูกอีกแล้วครับวันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไม Heizou ถึงไม่ควรใส่เซ็ตยำอย่างยิ่ง ย้ำนะครับอย่างยิ่งนะครับเรื่องหลักเนี่ยผมจะแบ่งออกให้เป็นหัวหัวข้อแล้วก็จะไม่ลง detail ลึกมากและกันใครอยากได้ลึกเนี่ยก็ไปดูที่ข้อควรรู้ Heizou นะครับลิงก์อยู่ที่ description ทำไว้ตั้งนานแล้วแหละเนาะฉะนั้นก็อยากได้ trick เพิ่มเติมอยากได้รายละเอียดก็มันแค่ สามสิบ กว่านาทีนะคลิปนั้นก็ไปดูเอาแล้วกันนะครับอย่างที่หนึ่งเลยครับเกมนี้เราไม่ได้ทำ damage แค่คนเดียวครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำ damage แค่คนเดียวเนี่ยเราเลยไม่ควรใส่เซตที่เป็นเซตแค่เพิ่ม damage แค่ตัวของเราเองครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเล่นฟิชเหมือนกันฟิชเนี่ยถ้าเกิดว่าในทีมเรามีคนอื่นที่สามารถทำ damage ด้วยได้การที่ไปใส่สี่ Tenacity ก็คุ้มกว่าการที่เราจะไปใส่เซตยำนะครับยกเว้นว่าเราจะเอา damage แค่เราคนเดียวนั่นเองนะเหมือนกัน Heizou ก็ต้องการที่จะมี damage จากเพื่อนร่วมทีมเหมือนกันครับแต่ถ้าคุณบอกว่าอ๋อพี่ครับปกติผมเล่น Heizou แล้วก็ตัวสองดินครับหรือผมเล่น Heizou แบบคนอื่นไม่มี damage เลยครับอ่าโอเคถ้า condition แบบนี้คุณจะใส่เป็นยำก็ได้ครับแล้วแต่สองคือเราสามารถลดต้านทานธาตุได้ครับตัวละครธาตุลมเนี่ยจุดเด่นของธาตุนี้คือสามารถลดต้านทานธาตุได้นะครับมันเป็นหน่วยที่ดีมากๆของเกมครับในเกมนี้นะครับมันจะมีค่า defense อะไรพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วกันครับแต่ว่าการที่เราลดต้านทานธาตุได้เนี่ยมันทำให้เราเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนเพื่อนของเราได้เยอะมากนะครับนึกภาพตามแล้วกันครับสมมุติเราเล่น Heizou Tracer ก็ได้ฮะเราจะมีตัวละครที่ทำ damage เป็นไฟฟ้าสองตัวแล้วก็น้ำหนึ่งตัวถูกไหมครับแล้วที่สำคัญคือเราสามารถทำปฏิกิริยา Electro Charge ได้ถูกไหมครับซึ่งตรงนี้ก็เป็น damage ไฟฟ้าครับการลดต้านทานสามารถบวก damage ได้ทั้ง damage ส่วนตัวของเพื่อนเพื่อนของเรา และก็ damage จากปฏิกิริยาธาตุก็สามารถเพิ่มได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถได้ damage จาก swirl เพิ่มเติมอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์โอเค ตรงนี้มันไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่ามันก็เพิ่มอยู่ ฉะนั้นมันเลยทำให้เมื่อเราจัดทีมเรียบร้อยแล้วเนี่ย การที่เราใส่เซตสี่ลมแล้วลดต้านทานธาตุได้ damage รวมของทีมมันเลยเยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองครับ ในส่วนของการลดต้านทานเกมนี้นะครับ ถ้าคุณสามารถลดต้านทาน monster จนติดลบได้เนี่ย ผลที่ได้จะมีผลแค่ครึ่งเดียวครับ เช่น monster มีค่าต้านทานอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ แรกก็หักเต็มๆครับ เราจะเหลือการหักอีก ยี่สิบ ใช่ไหมครับ ไอ้ ยี่สิบ หลังเนี่ยจะถูกหารครึ่งครับ ถ้าเกิดว่ามันทะลุ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปแล้วนั่นเองนะครับ หัวข้อที่ สาม ครับ อันนี้ก็ดูคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ คุณสามารถติด swirl ทุกฮิตที่คุณโจมตีได้ครับ เกมนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า ไอ ซี ดี หรือ internal cooldown นะครับ ตามตัวอักษรที่คุณเห็นอยู่ณตอนนี้เลยนะครับ ว่าแปลว่าอะไรเนาะ ตรงนี้เนี่ยมันแยกกันระหว่างการตีปกติและการชาร์จโจมตีครับ ถ้าเรากดตีปกติแล้วกดชาร์จโจมตี สมมติเรากดตีหนึ่งครั้งแล้วกดชาร์จหนึ่งครั้งเราเรียกกันว่า เอ็น หนึ่ง ซี เนาะ มันสามารถติด swirl ทุกครั้งได้ครับ นอกจากนี้เนี่ย damage swirl มันไม่ได้โดน monster แค่หนึ่งตัวนะครับ มันเป็น damage ที่มี เอ โอ อี หรือ Area of Effect นะครับ ก็คือความกว้างนั่นเอง ตรงนี้ทำให้เวลามันโดนเนี่ยมันโดนเป็นกลุ่มไม่ใช่โดนแค่ตัวเดียวครับ นอกจากนั้น ถ้าเกิดว่าคุณตีโดน monster มากกว่านั้นเนี่ย มันสามารถทำ damage ต่อ หนึ่ง ตัวได้ตัวละ สองฮิตครับที่เป็น damage swirl ครับ แถม swirl ยังสามารถไปติดปฏิกิริยาธาตุต่อได้อีกครับ เช่น monster ติดน้ำคุณ swirl ไฟไปโดนตัว monster ที่ติดน้ำตัว monster ที่ติดน้ำก็จะโดน swirl ไฟที่ไปติดเป็น Vaporize นะครับ หรือถ้าเกิดคุณต่อยโดนทั้งสองตัวเลยตัวหนึ่งไฟตัวหนึ่งน้ำเนี่ย คุณก็จะกระจายน้ำมาโดนตัวไฟติด Vaporize แล้วคุณก็กระจายไฟไปโดนตัวน้ำติด Vaporize เหมือนกันนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยครับ ยังไงการใส่สีลมเนี่ยมันดีกว่าแน่ ๆ อยู่แล้วครับ ต่อไปครับเราสามารถตีโดน monster มากกว่า หนึ่ง ตัวได้นะครับในทุกๆฮิตที่เราโจมตีครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่เป็นแถวตอนลึกนะครับไม่ใช่หน้ากระดานตามตัวละครปกตินะครับฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะตีโดน monster มากกว่า หนึ่ง ตัวมันก็เลยเยอะครับแต่ว่าอาจจะต้องฝึกนิดหนึ่งครับตรงนี้สำคัญชะไหน ตรงนี้สำคัญตรงที่ว่าเราพูดไปแล้วว่าการทำ swirl สามารถโดน damage ได้ตัวละ สองฮิตต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับนั่นหมายความว่ามันมีมอนสิบตัวคุณกดต่อยโดน สอง ตัวปุ๊บมันก็ swirl ทุกตัวโดนกระจาย swirl ไปหมดแถมมัน chain กันเองโดนตัวละ สองฮิตนั่นเองนะครับยกเว้นธาตุน้ำธาตุเดียวนะครับที่มันจะโดนแค่ฮิตเดียวนะนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Heizou มันถึงได้ดูดี เพราะว่ามันสามารถตีโดนหลายตัวได้มากกว่า ถ้ากลับกันไปเป็นซูโครสเนี่ยมันจะมีโอกาสโดนหลายตัวได้น้อยกว่านะครับเพราะว่า area of effect มันน้อยกว่านั่นเองนะครับนั่นก็เลยเป็นจุดเด่นที่ว่าพอเราใส่สีลมมันก็เลยดูดีเพราะอย่าลืมนะครับเราบวก damage จาก swirl ด้วย แล้วพอเราลดต้านทาน swirl ที่ออกไป มันก็แรงขึ้นเพราะเราลดต้านทานไปแล้วด้วยนะครับ และต่อไปครับ damage ที่เรามีเทียบกับเพื่อนเราไม่ได้เลยครับเราคุยกันไปแล้วว่าเราสามารถใส่เซตยำได้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเพื่อนที่ทำ damage ได้เลยสมมุติว่าเรามีเพื่อนที่ทำ damage ได้ซึ่งมันควรจะจัดทีมแบบนั้นนะครับเราอาจจะต่อยได้ตัวคูณ damage ที่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ครับแต่คุณฟังผมนะครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ คุณคาดหวังจะให้โดน monster หลายตัวพร้อมกันเนี่ยแอบยากนิดนึงนะครับต่อให้โดนได้เนี่ยตัวคูณมันก็คงจะได้ประมาณสัก สองพันเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าโดนสองตัวใช่ไหมครับงั้นเราดูแค่เปโตตัวเดียวก็ได้ครับเปโตอย่าลืมนะครับถ้าเราใส่สีลมเราลดต้านทานไฟฟ้าได้เปโตเราก็จะทำ damage ได้แรงกว่าลมนะครับเปโตเราต่อไฟฟ้าชิ่งหนึ่งครั้งมีตัวคูณ damage ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับหนึ่งครั้งสามารถชิ่งได้ห้าครั้งครับหมายความว่าถ้ามี monster สองตัวแล้วอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย damage ที่ออกมาจะโดนไฟฟ้าชิ่งกันไปมาทั้งหมดห้าครั้งครับเป็นไงต่างยังครับต่างครับแล้วผลที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถติดได้ถี่นะครับหนึ่งวินาทีติดได้หนึ่งครั้งนะครับพูดง่ายๆคือ damage ของ Heizou มันสู้กับ damage ของเปโตที่ผ่านการลดต้านทานธาตุแบบไม่ได้เลยอะครับฉะนั้นคุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่าเหตุผลที่เราใส่สีลมมันไม่ใช่แค่เพื่อตัวเราเองแต่เพื่อเพื่อนๆของเราจะได้เฉิดฉายนั่นเองนะครับก็เรียกว่าพระเอกตัวจริงต้องมีเพื่อนๆนะครับและสุดท้ายครับถ้าคุณฟังแล้วคุณบอกว่าคุณยังคงอยากเล่นอยู่นะครับก็จะบอกว่ามันมีทีมที่มันใส่แบบนั้นดีกว่าแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยครับก็คือทีมแบบนี้ฮะเช่นคุณเอาจงลี่มาลดต้านทานเพราะว่าสามารถลดต้านทานลมได้นะครับคุณให้อัลเบโดเป็นตัวช่วยเติม damage ซึ่งเป็นดินคุณลดต้านทานให้เขาไม่ได้อยู่แล้วครับคุณเอาเบนเน็ตมาแจก เอ ที เค ให้ตัวเองหรือว่าคุณจะใส่ยุนจินมาแทนก็ได้นะครับหมายถึงสล็อตอัลเบโดนะเพื่อมาทำให้เราต่อยเตะธรรมดาแรงขึ้นด้วยแต่ว่าก็อย่าลืมนะครับว่าจริงๆ damage เรามันก็แรงมาจาก Elemental Skill เนาะแล้วก็ตัว ซี หก ก็บวก Elemental Skill เรานะครับไม่ได้บวกการตีปกตินะอันนี้ก็ไปจัดเองแล้วกันแต่ถ้า condition ทีมแบบนี้ใช่ครับมันไม่มีความจำเป็นที่คุณต้องใส่สีลมแล้วเพราะว่าคุณลดต้านทานธาตุไปเท่านั้นครับเบนเน็ตมันไม่ได้ทำ damage เนาะมันแค่มาแจก buff ให้กับเราเฉยๆซึ่งเดี๋ยวตีไปมันก็ลดต้านทานไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแถมอีกอย่างหนึ่งคือ monster เองอ่ะก็อาจจะไม่มีเกจธาตุเหลือแล้วก็ได้เพราะมีทั้งอัลเบโดตัดเกจมีทั้งจงลี่ตัดเกจนะครับฉะนั้นก็ทีมแบบนี้มันก็ใส่ยำได้ไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้เลยครับแต่ว่าโอกาสที่มันจะเล่นก็น้อยเพราะทีมแบบนี้มันสู้เทเซอร์ไม่ได้แบบเห็นได้ชัดเลยนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากเพื่อนๆไว้นะครับผมทำข้อมูลเนี่ยผมอธิบายเรื่องของความเป็นจริงให้ทุกคนรู้กันว่าแบบนี้มันเป็นยังไงทำไมเราถึงไม่แนะนำให้คุณใส่แบบนั้นแต่ฟังผมนะครับถ้าคุณอยากเล่นการที่คุณเห็น Heizou คุณต่อยต่อให้แรงขึ้นอีกนิดนึงแต่ damage ทีมคุณตกแล้วคุณมีความสุขกว่าคุณไม่ควรใส่สีลมทุกกรณีเลยนะครับเราแค่ออกมาบอกคุณว่าแบบไหนดีกว่าแบบไหนมันเหมาะสมกับตัวละครมากกว่าเมื่อจัดทีมไปแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าเราบอกคุณว่าคุณห้ามใส่เข้าใจใช่ไหมครับฉะนั้นถ้าคุณจะดราม่ากันเนี่ยรบกวนฟังตอนท้ายก่อนดราม่ากันด้วยนะครับผมไม่มีปัญหาหรอกครับคุณจะเล่นยังไงก็ได้ผมเป็น streamer ผมมาบอกข้อมูลเพราะผมเป็นสายนี้ถูกไหมครับฉะนั้นพอผมบอกข้อมูลคุณไปแล้วคุณจะเล่นหรือไม่เล่นนั่นก็แล้วแต่ตัวคุณนะครับมันไม่มีการบังคับว่าจะต้องเล่นแบบนี้ถ้าไม่เล่นแบบนี้ผมด่าไม่ครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณมาปรึกษาผมผมก็จะบอกว่าสีลมมันดีกว่าแต่ถ้าคุณบอกว่าก็คุณจะเล่นผมก็จะบอกว่าโอเค งั้นก็เล่นเลยเล่นได้เลยนั่นเองนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบาย